มาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับ มาพบกับพี่มานีเหมือนเดิมนะครับกับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกันกับ การแข่งนะฮะ ในช่องนีโม่ของพี่มานีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จัดกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็แข่งอะไรแล้วใครได้รางวัลไปบ้างหรือไม่นะครับผมไปดูกันเลย เชิญครับ สำหรับคลิปที่ทำการแข่งนะฮะก็จะเป็นคลิป สร้างห้องแจกก็คือคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีน้องคนไหนที่ได้เล่นกับพี่มานีกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เริ่มตั้งแต่ที่พี่เริ่มต้น stream กันเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกนะ เราจะข้ามไปก่อนนะครับ ขยับไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เอาช่วงที่พี่สร้างห้องก็แล้วกันนะฮะ นี่นะครับ มาแล้ว กิจกรรมก็คือนะครับคิว9ตัวแจก 231เพชรนะครับผม
9 ตัว 231เพชรนะครับใครไม่กดติดตามไม่แจกนะครับ
ใครไม่กดติดตามไม่แจกนะครับ
ตามนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันสร้างได้ป่ะนะ หัวเรื่องหัวข้อแบบนี้ดูก่อนนะว่ามันสร้างได้ไหมนะ สไน แดนชำระบาป เลือด
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
500 ความเร็ว
น้องๆคนไหนที่เล่นแล้วแบบโหดๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวเตรียมดูกันได้เลยนะครับผม
125 ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด หมัดห้ามใช้ กระสุนไม่จำกัด กระสุนไม่จำกัด สิทธิ์ขั้นสูงเลือดเอาไป200เลยไปเยอะๆ หมดแล้ว ที่เหลือครบหมดนะครับ กระสุนไม่จำกัดแล้ว มันดีเลย์มั้ง แล้วมันไปช้าๆวะ มันเพิ่งเปลี่ยน
ตอนนี้คน499แล้ว
อันนี้พร้อมนะครับ
ตอนนี้500 แล้วนะครับ
สวัสดีทุกคนนะใครที่มาใหม่นะครับฟังกฎกติกานะครับเดี๋ยวพี่มานีอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับกติกาก็คือ9คิวนะครับ
คนดูเนี่ย user ที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับ 500 เข้าไปแล้วนะครับ
ไม่เอาอันดับนะครับ9คิวไม่เอาอันดับห้ามพันธมิตรกัน
9คิวแมวอันดับห้ามพันธมิตรกันนะครับ
นะครับ ใครที่ขับรถ แล้วเอารถ airdrop ไปเหยียบเพื่อนตายไอ้คนนั้นยิงมาเท่าไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ทันทีนะครับห้ามใช้รถนะครับ ใครขับรถพี่ไปดูตัวคนนั้นหมดสิทธิ์ เข้าใจนะหมดสิทธิ์ทันทีนะครับห้ามขับรถโดยเด็ดขาดนะครับห้ามครับ
ถังรหัสใหม่
นะฮะ พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ก็ดี
อ้าวสร้างไม่ได้ครับ ชื่อไม่อนุมัติอ้าว ถ้า มีคำว่าตัว
ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ มันถึงจะผ่าน ถ้าไปตั้งว่าเป็นตัวเป็น Q ถึงจะเป็น Q ภาษาอังกฤษก็ไม่ผ่านนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่สร้างห้องใน
เอาอย่างนี้เลย
Free Fire ก็ต้องหาชื่อที่มันแบบนี้นะ
เพราะว่าอันนี้มันเคยสร้างได้
แต่เวลาตั้งว่ากูจะแจก
มาใหม่นะครับ
มันดันได้นะครับ
500
มันใช้ได้
ใช้ได้กูจะแจกอะคำว่ากูจะแจกอะใช้ได้ไม่รู้เป็นไร แปลก มันไม่รู้คือ ระบบคอมอันนี้มันไม่รู้จักคำว่ากู แต่คิวนี่ไม่ได้อะไรไม่ได้
เจอล็อกเฟซผม
ฮะ
เดี๋ยวเราข้ามจากตรงนี้ไปนิดนึงแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้ไวขึ้นนะครับจะได้ไปดูเลยว่าน้องๆคนไหนที่ได้เล่นบ้างนะครับ
ล็อกหัวใครอะ แดนชำระบาปนะครับ
พี่ขอข้ามไปนิดนึงนะฮะ
หมด เรียกชื่อพูดมาเลย
นี่แหละครับตรงนี้มาถึงคนที่เข้ามากันแล้วนะครับข้ามไปนิดนึงนะครับ
พูดมาเลย เนี่ยยัง
ตอนนี้คน44คนแล้วนะครับใกล้เต็มละ
เข้าใจเข้าใจอันนี้ที่พี่พูดคือเขาพูดถึงแมปทะเลทรายกันอยู่ว่าแมปทะเลทรายมันไม่มีบอลลูนมันน่าจะไปสร้างตรงนั้นไง ก็ ไม่รู้อันนี้ถึงมันจะมีปืนอื่นอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่พูดผิด
คนเต็มแล้วครับ
ไม่กดได้ไหมยังไม่กดได้ไหมยังไม่กดได้ไหม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับรอให้นิ่งๆนะครับ48คนนิ่งๆนะครับก่อนไปน้องก็ส่งโคล่าเป็นกำลังใจให้พี่กันคนละ1ขวดหน่อยก่อนไป
ตอนเช้า แล้วกลับมาทำไมผมเลย
ส่งตอนเช้าพูดทำแพ้อะไรเอาตอนนี้ ส่งตอนเช้าพูดทำแพ้อะไรเอาตอนนี้
พี่มาดีครับคนนี้นะครับ
อ้าว48คนนิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆครับนิ่งๆครับ
จะเห็นได้ว่านะครับ user ที่ดูนะครับ
ใครกดติดตามที่หลัง ใครกดติดตามที่หลังพี่มานีไม่แจกนะแล้วอย่ามาโวยนะครับอันนี้บอกแล้วนะถือว่าพูดแล้วนะ
579 คนด้วยกันนะครับ
ใครกดติดตามที่หลังแล้วเกิดได้รางวัลมาไม่แจกนะ
เต็มแล้วนะครับ
แมปทะเลทรายมันโล่งไปอ๋อโอเคเดี๋ยวไว้ดูเป็นข้อมูลขอบคุณน้องบีมครับ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณสกาขอบคุณทีปกรณ์ขอบคุณกบกูลด้วย Let's go
เริ่มกันแล้วนะครับ
ขึ้นแดงโคตรเร็วเลยพี่
โคตรเร็วโอ้โหไม่ว่าพี่งั้นวะ
<laughs> ขึ้นแดงโคตรเร็ว
เองเพิ่งรู้เหรอว่าพี่โคตรเร็วไอ้น้องชาย พี่ยังมันเลวอยู่แล้ว ไม่ต้องย้ำก็ได้ <laughs> แม่งแอบว่าพี่ข้างหลังอ่ะแม่งแอบว่าพี่อยู่ข้างหลังอ่ะมันแทงพี่อ่ะน้องดูดิ พี่มานีแม่งขึ้นแดงโคตรเลวเลยอ่ะ <laughs> จริงพี่ นีโม่ชอบใจ นีโม่ชอบใจใหญ่ นี่อ่านนะครับหลักฐานที่ต้องส่งนะครับ1รูปการติดตามพี่มานีในนีโม่นะครับ2รูปการติดตามใน YouTube นะครับแคปมา2ภาพนะครับ ชื่อพี่มานีทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นนีโม่ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็มานีชูใจนะครับอย่าลืมแคปการกดติดตามมาด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับน้องๆกิจกรรมทั้งหมดนะฮะ ใน Nimo TV นะครับไปดูพี่มานีได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวจบเกมพี่มานีจะให้ UID Line ไปนะครับ
สนุกสนานมากนะฮะ ไปแล้วครับเริ่มเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใครได้
ผมเก็บไว้หมดแล้วโอเคครับลูฟี่
รางวัลไป น้องๆดูตัวเองอะไรนะครับทุกคนนะครับที่ลงไปเล่นนะครับ
น้องเฟิร์สว่าไงนะน้องเฟิร์สน่ะ
เพราะว่าพยายาม ดูหลายๆคนเลยนะฮะ
ไอคนใน Discord เราก็ฟังกันเองแล้วก็ตอบกันเองมั่งแข่งกันพูดอะ นกแก้วนกทองอยู่นั่น ได้ครับ ไปแล้วครับตอนนี้ลงไหนไม่รู้นะเดี๋ยวพี่วนไปดูคนที่ คิวได้ก่อนครับเอ๊ะคนไหนวะ คนไหนคิวได้ก่อนวะ
พี่ดูเบอร์19ดิพี่ยังหมดอ่ะ
ใครวะเบอร์19อ่ะ โอ้โห น้องเฟิร์ส
เบอร์19ยังโหดนะครับน้องเฟิร์ส 100%เนี่ย
โอ้ น้องเฟิร์สพี่เห็นชะตากรรมเองแล้วล่ะ
อันนี้น้องคุยกับพี่
ข้างๆข้างหน้าข้างหลังโอ
น้องเฟิร์สเนี่ยคุยกับพี่อยู่ใน
้
Discord นะครับผม
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะไปไก่หรือจะไปเป็ด เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นไก่หรือจะเป็นเป็ด ไม่นายอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอ อ๋อเห็นแล้วเบอร์8
นี่นะครับ
เบอร์8
ไม่ไหนอยู่นี่เนี่ย
อ๋อไม่นายมันอยู่บ้านตุ๊กแก เอ้ยอันนี้ไม่ได้บอกนะอันนี้ไม่ได้บอกนะเอ้ยมี1คิวแล้วว่ะ กดไลค์ไปก่อนครับสำหรับ1คิวแรกครับลูฟี่ครับ
นี่ลูฟี่ครับ
เราข้ามไปดูคนที่คิวได้ก่อนนะ ตอนนี้ไปแล้ว1คิว1คิวข้างล่างมีอีกไหมเอ่ย เอาตายไปแล้วว่าเฮ้ย1คิวข้างล่าง KN ไก่นะ มีใครที่เยอะกว่า1คิวอีกไหมครับตอนนี้ ไปดูน้อง ดูน้องกูปวดขี้หน่อยฮะ กูปวดขี้แต่ก็ยังมีเวลาเข้ามาเล่นใน stream ได้นะครับน้องอันนี้สุดยอดมากแสดงว่าอั้นขี้อยู่นะฮะ อ๋อเออว่ะเฮ้ยเขาอาจจะเล่นในห้องน้ำก็ได้ใช่ใช่ใช่ ไอเราก็ลืมคิดจุดนี้ไป อ้าวเจ้าชายยิงไป1 คิวครับตรงนี้ เจ้าชายกับ EXP ปอครับไม่ใช่ว่าตาลายว่ามองผิดคนอันนี้ EXP ปอครับยังไม่ได้คิวนะแต่ก็อยู่ใกล้ๆกับน้องปวดขี้อยู่เหมือนกันนะ อยู่แคนเอ้ยอยู่แคน EXP เอ้ยโอ้โหโดนเฮ้ยจุ๊บฮึบป๊บ เฮ้ยจุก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  เอา ตาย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 
สนุกสนานมากนะครับน้องๆ ฟังจากเสียงหัวเราะนี่แบบกรามค้างกันเลยนะ
อะไร
ไอ้สองคนนี้เหมือนจะไม่ยิงกันหรือยังไง
เอาโดนว่ะเฮ้ย ไม่รู้ดิ เอา
น้องแตมบอกใครมาหาผมเต็มเลยวะเนี่ย
เคแวนดิส
อันนี้นี่สร้างเป็นโหมด sniper นะครับโหมด
เฮ้ยตรงนี้มันเยอะจังวะเนี่ยแถวๆเนี้ย
sniper นะ
อะไรวะเนี่ย
คลิปนี้นี่ค่อนข้างที่จะนานนะครับเพราะว่า1เกมเนี่ยกว่าจะจบเกมได้ก็ตกเกือบ
วินกาก ยังไม่ได้คิวนะคนนี้ได้ไปหนึ่งนะ
20 ประมาณเกือบ 20 นาทีด้วยกันนะครับ
โดดลงน้ำไปแล้วจวบ มาแล้วน้องออมสวัสดีครับไก่ในดวงใจ1คิวครับกดไลค์ไปก่อน
คือเสียงถ้าทำคลิปนะครับเสียงน้องๆอาจจะได้ยินเบามากเพราะฉะนั้น
อ้าวเฮ้ย คนนี้นี่2คิวอ่ะ
ให้น้องเร่งเสียงฟังเสียงน้องคุยด้วยนะฮะ
เฮ้ยสลายก็มาด้วยเหรอเฮ้ยมาไงวะมาไงวะ ว่าปิดตำนานสลายไปแล้วนะ
เพราะว่ามันน่าจะเบามากเลยนะครับ
สลายมันกดไอ้เจ้าไม่นายตายห่าไปแล้วเปล่า
อ๋อตรงนี้บวกกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไม่นายมันตายไปแล้วด้วยจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าตายใครด้วยไม่ทันได้ไปดูแต่ตอนนี้ตรงนี้นี่
ไม่ในแตกไปแล้วนะ
คนนี้2คิวครับ
นี่สแตมครับ
อ้าวน้องแตม1คิวครับกดไลค์ไปก่อน ลูฟี่3ครับ
นี่นะครับสลาย อุ้ยโดนครับอุ้ยล่วงครับ
อันนี้2ครับเอ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ ตายใครวะ
อ๋อน้องไม่นายตายต้องปวดขี้เนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> ผมตายไอ้กลัวปวดขี้ <laughs> โอเค เอ้ยโอ้ยโอ้ยย้ำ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 เบรกย้ำเบรก อุ้ยโดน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 เดี๋ยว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 มันต้องดูคนนี้แล้วคนนี้แล้วคนนี้ช้ำหนักช้ำหนัก เอาปึ๊บโดดโดดโดด โอ้มุดลงมุดรั้วปั๊บปั๊บโดดเข้าบ้านไหมไม่เข้าปึ๊บโดดเข้าทางนี้หน้าต่างปั๊บ อ้าวกลับไปดูคนอื่นก่อนเพราะคนนี้เขาหนีอยู่นะ คนนี้เขาต้องหาที่แอบ 3 คิว ตรงนี้เยอะสุดก็จะเป็น ลูฟี่เยอะสุด
ลูฟี่มาดีครับ
อ้าวมีคนที่2 เฮ้ยจะได้แล้วจะได้เพิ่มแล้ว
อือหือ
คนนี้เป็น3ครับ
3 คิวแล้วน้องตัวนี้นะครับ
คนนี้ชื่ออะไรวะอ่านยากหน่อย AG ยาลิส อะไรนี่แหละ
ยาลิส
พี่มาดีครับมีคนได้สามอีก
3อีกคนหนึ่งก็เป็น NB NG อะไรเนี่ย NO NO หรือ NG ไม่รู้ โนหนึ่ง
3 คิว
แพนครับแพน
number one แพนครับ
ครับคนนี้แพน EXP Pro CPU เมากาวยังอยู่นะแต่ยังไม่ได้คิวนะ คนตายไอ้ปวดขี้ ปวดขี้อยู่ไหนวะปวดขี้ไปไหนแล้ววะปวดขี้อยู่ไหมเนี่ย หรือว่าไปขี้แล้ว เฮ้ยโดนโอ้โหกำลังนั่งยองๆ กินเห็ดอยู่แม่ เล ขอเลหน่อย ครับ เปิดอยู่แต่ว่าเปิดเบา
แม่มีตีลังกาโชว์นะฮะ
ถ้าพี่เปิดดังอ่ะมันพี่ไม่ค่อยได้ยินพวกเองพูดหรอกใน Discord อ่ะเพราะเสียงมันกบหมด
ไปไหนแล้วอ่ะพี่มาดี
น่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วแหละ
อู้ตาย
เฮ้ยโอ้โหหายเลย หายวับไปกับตาโนหนึ่ง
4 คิวแล้วครับ
คนนี้4 คิวแล้วนะครับมีลุ้นครับคนนี้ คนนี้น้ำโด่งเลยเนี่ย สองโอ้ยโดนสวนกลับมาโอ้ได้ไป150ครับครับ ไงจ๊ะที่รัก โอ้โห ไงจ๊ะที่รักไงจ๊ะที่รัก เอ้ยมันระยะประชิดเหลือเกิน เอาไงดีเอาไงดี พันก่อน พระราม วันดีขึ้นไปโดนนะขึ้นไปโดนนะเมื่อกี้ ไปดู number one หน่อยเฮ้ยคู่นี้ยังยืนเล็งกันอยู่อุ้ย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  เฮ้ยโดนข้างๆโดนทางข้างทางข้างมา ทางข้างมา number one แพนอึบอึบย้ำโอ้โห number one แพนโดนไปแล้วทางข้าง ใครว่าทางข้างทางข้างคือพระราม เฮ้ยโอ้โหหันมาดู4 คิว4 คิวด้านบนล่วงไปแล้ว อึบ เอ้ยโอ้โหโดดลงไม่ทัน คนนี้ใคร2 คิว โอ้โหไก่ในดวงใจครับคนนี้ น้องลูฟี่บอกตายสกาใช่เหรอ คนไหนวะ มันมีคนใช้สกาด้วยเหรอ จริงเปล่าจริงเปล่าเดี๋ยวใช่เปล่า
ไอคนที่ใช้สกานี่พี่มานีก็หาไม่เจอนะครับ
ตายให้สกา
มันอาจจะเปลี่ยนเอาปืนทิ้งไปแล้วนะฮะ
ใช่เปล่า เดี๋ยวพี่ยังไม่เข้าใจนะ มันมีคนเล่น ไอวอล แต่ไม่รู้ชื่อมัน มันเอาไอวอลมาได้ไง
ตัวนั้นไงพี่บอลลูนไงพี่
บอลลูนเดี๋ยวหาก่อน อ๋อตั้งไม่จำกัดด้วยอย่างนี้มันก็แบบยาวเลยถ้ามันมีไอวอลนะ
มีทั้ง AK ทั้ง SR
หาก่อนมันอยู่ใส ยังไม่เจอมันนะ เบอร์อะไรวุ้ย เบอร์อะไรวะเบอร์อะไรวะหาปืนอยู่ ไออันนี้เอาออกไปก่อน เดี๋ยวจะต้องไปลองสร้างที่ไอ้นั่นอย่างน้องว่าแล้ว ทะเลทรายใช่ เฮ้ยหมอบมันคงจะทิ้งไปแล้วอ่ะน้องเอ้ย พี่ว่านะเท่าที่พี่ดูอ่ะมันคงถ้ามันไม่ทิ้งไปแล้วมันก็คงจะตายไปแล้ว เอ้ยโอ้โหตรงนี้มันดูเดือดเลือดพล่าน
ล่วงไปแล้วครับ
ปาบเรียบร้อย แหงนมองฟ้าแสดงว่าหน้า พิงดินไปแล้ว ไม่เห็นนะตอนนี้นะเท่าที่แบบเลื่อนดู มันอยู่ตรงโรงตีเหล็ก เอามารวมกันก่อน ลูฟี่ตาย5คิว
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครได้อะ
น่าจะใช่นะ9คิว คนที่ฆ่าเยอะๆยังมีอยู่ยังมีลุ้นอยู่นี่
ก็มี
คิวเลอร์นี่3คิว
EXP ปอนะครับเกือบได้นะ
คนนี้นี่กำลังขึ้นไปนี่คนนี้กำลังขึ้นไปนี่4คิวนี่4คิวเต็มที่ก็8ว่ะ
4 คิวอยู่นะ
ไม่น่าจะเพียงพอ เฮ้ย ไม่น่าจะเพียงพอ
เหลืออีก5 คนสุดท้ายนะครับ
เฮ้ยแต่เขายิงดีว่ะอุ้ยโดน
<laughs>
อ้าวเขาฝึกมา
ผมไม่เป็นนะครับ
ปั๊บ โอ้ยโอ้หมุนโอ้นี่หลบสเต็ปหลบว่ะวนรอบตัวว่ะ
นี่คนนี้ได้จุกจุกแบบสเต็ปหลบนะ
เอาไงดี วน สวนจะสวนอุ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวเหมือนกัน เอาละเอาวน เม็ดเดียวนะเนี่ยเม็ดเดียวนะเนี่ย เอ้ยโดนจนได้ อ๋อคนนี้ก็มาสี่ว่ะ
คนนี้คือ คิลเลอร์นะครับ
ดู step น้องดู step ชัดๆย้ำสับปืนแล้วก็ย้ำแล้วก็โดดแล้วก็โยกสับแล้วก็โยกสับแล้วก็โยกสับแล้วก็โยก
ยิงเก่งอยู่นะ
เฮ้ยพี่มันเป็น ได้ว่ะ แต่เพราะว่าไม่ได้รางวัลหรอกพี่มันนี่
ก็มันไม่ทันแล้วไง คือตอนเนี้ย9คิวเนี่ย ปกติตั้ง10นะวันนี้ลดมาให้1นะ ไม่ได้ไม่เป็นไรสร้างทั้งหมด 5 ตาครับ
คือคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับน้องเพราะว่า
วันนี้ผ่านไปแล้ว1 รอบ
ต้องขอดูให้มันจบเกมเลยนะครับ ไหนๆก็ได้ลงคลิปแล้วนะก็ขอ
อ๋อสวย
ให้มันจบเลยแล้วกันนะ อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณหลายน้องแตม พี่ต่อด้วยปืนพกอ้าวมันแล้วแต่การโหวตนะครับอย่างนี้
19 นาทีผ่านไปแล้วครับ
โหวตอะไรปืนไหนชนะก็เล่นปืนนั้นนะครับ
พี่น่าจะมีดาบลูกซองแล้วพี่เราอยากเล่นลูกซองกัน
คือ เขาไม่ตั้งมา GM เขาไม่ทำลูกซองล้วนๆมาว่ะ
พี่ มานีก็ทำกฎเลยนะพี่ มานีทำ
ทำกฎทำได้แต่มันควบคุมยากเว้ย มันควบคุมยาก
มาที่ถ้าพูดว่าใครเล่นปุ๊บพี่ก็แบนออกเลยพี่ แบนออกเลย
แบนออกไม่ได้ดิมันไปไล่ยิงคนอื่นเขามั่วดิมันเอาปืนอื่นยิงเขาอ่ะมันก็ยิงไปเรื่อยแหละ
เข้ามาระยะใกล้ลูกซองก็เป็นกันแล้ว
ก็คนอื่นเขา มันไม่ได้เข้าระยะไกลดิไอคนที่นั่นมันก็เล่นแต่ระยะไกลอย่างเดียว ก็ขอให้ปืนพกชนะนะจะได้เล่นปืนพกกันไปนะครับ
นี่เมื่อกี้เขาเล่นรถหัวไปมา เฮ้ยพี่ไอ้นี่ไอวอลพี่
เหลือ4คนสุดท้ายนะครับ
ตัวนี้ไอวอล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ย้ำเข้าไป
พี่มันเรียนว่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าคลิปที่อัดเนี่ย <coughs> มันเริ่มเร่งตัวเองนะครับเพราะว่ามันนานแล้วนะ
มันมีไอวอลมันกันอย่างเดียว กันรอบทิศทางมันน่ะ
นี่ไอคนนี้ก็เอาไอวอลกันแบบโอ้โหนี่แหละครับคนนี้ที่มันเอาสกามาจากบอลลูนนะครับนี่
รู้แล้วเจอตัวแล้วเนี่ย
คนนี้ก็ถือว่าโกงนะครับนี่นะ ถ้าเจอแบบนี้ในการแข่งนี่ก็ไม่ได้นะไม่ให้
ก็ช่วยกันจำดิชื่ออะไรล่ะคุณอะไรล่ะ มันก็ตายห่าอยู่ดีแหละน่ะมัวแต่กันไอวอลน่ะ
กันแต่ไอวอลก็ไม่รอดแล้วครับ
ตาย
ตาหน้ามันเข้า
ตาย นั่นไง
เรียบร้อยนะครับ
bye bye ไอวอจงเจริญ
<laughs>
ตายไปพร้อมไอวอ ทีเคขุนแผนกรุงเทพ
คนนี้ไม่ได้
คิวเลอร์นี่เก็บไป5คิวเลยนะ กำลังลงเขาแล้วครับ
เหลือ3คนสุดท้ายครับ เฮ้ยคิวเลอร์นี่เล่นดีว่ะ
เล่นดีจริงนะคนนี้
คิวเลอร์ลูฟี่นี่ตัวเต็งที่ได้เยอะๆนะรอบนี้นะมีคิวเลอร์มีลูฟี่มี คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยชาเน็กทูเนี่ย3คิวเนี่ย พระรามนี่ด้วยนี่ แบบว่า3คิวขึ้นนี่ E X P ปอนี่
โอ้โหแบตพี่มณีจะหมดด้วยนะครับสำหรับการ
เป็นไรวะ
อัดคลิปนี้นะต้องขออภัยด้วยนะเพราะขวางหน้าจอนิดนึงนะครับ
ใครเป็นไรวะ
ไม่ทันได้สังเกตแบตเตอรี่ตัวเองเลยนะฮะ
ผม4คิว นี่แหละเกิน3คิวนี่ถือว่า เจ๋งละเจ๋งละ
คืออยากจะมาทำให้น้องๆดูนะครับก็เลย
แต่คือมันยังเจ๋งไม่สุดเท่านั้นเองเจ๋งสุดคือต้อง9คิวน้องชาย
ก็คือได้สัญญากับน้องไว้แล้วนะครับว่าจะต้องมาทำ
เจ๋งสุดมันต้อง 9คิว
คลิปที่น้อง
คือ 5
สร้างห้องเล่นกันนี่ครับ
คิว มันก็ยังไม่สุดสุดมันต้อง9คิวน้องชายจะปุ๊บปุ๊บ
ล้านคิว
ล้านคิวทำอะไร มึงฆ่า ลูกน้ำยุงลายไง
ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง
เหลือแค่นี้เหรอ2-3คนสุดท้าย ดู3คนที่รอดดูชื่อ T2N Book
เดี๋ยวช็อตนี้สวยมากครับ
โอ้ย
หัวครับนี่ครับ
ตายเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่นเกิน เจ็ดเด้อ
6 คิวไปแล้วครับ
เต็มหัว ไม่มันขึ้นพอดี สวยว่ะ
เอาจริงค่ะ
ดูคนดูเท่าไหร่วะน่ะ19ครับ ขอบคุณน้องเปิ้ลที่กดติดตามนะจ๊ะ
เอาพี่ผมกดติดตามไปแล้วนะพี่นะ กดติดตามเครื่องพี่
ไม่เห็นน่ะมันบั๊กอ่ะ อุ้ย
1,200
เจ็ดแค่ อะไรเนี่ย
นี่แหละครับสำหรับแชมป์
โอ้
ในการสร้างห้องนะแต่ว่าไม่ได้รางวัลนะครับเพราะว่า
7 คิว ใครมองทันบ้าง
ทำไปได้แค่7คิวเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อกี้เห็นย่อๆอยู่ยืนปุ๊บขึ้นเลย
แม่สุดยอดครับน้องคิวเลอร์คว้าแชมป์ไปได้นะครับก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด
เกินหัวเลยนะ วิ่งอยู่หัว
Subscribe กดแชร์
เจ็ดดอ
แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่มานีด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้ากับการสร้างห้องครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปละ ปีนขวบ